สวัสดีครับสวัสดีครับนะ อี พี บ่ายวันนี้พี่นะครับนำมาอยู่กับอ่าหลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อสำเร็จนะฮะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมบอกเลยว่านะครับใครที่เคยผ่านไปสระบุรีนะครับแนะแนะนำเลยครับนะเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันได้นะครับหลวงพ่อสำเร็จนะครับนะผมบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสำหรับอีนี้ครับนะผมก็คัดสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องกันเลยนะครับคัดแบ่งปันพี่น้องกันเลยครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนะนี่ฮะ นะครับรายการที่หนึ่งพี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุบนิกเกิลหน้ากากชุบทองพี่นี่ฮะ สวยๆนะครับนะจ้างสองร้อยห้าสิบแปดเหรียญพี่เลขโค้ดเบอร์หกสี่พี่ชายเลขโค้ดเบอร์หกสี่นะครับนี่ฮะหลวงพ่อสำเร็จนี่ คมๆนะพี่ชายนะฮะรุ่นนี้คมจริงนะครับ นี่ฮะชื่อพ่อเต็มนะชื่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยนะพี่นะรายการนี้สวยมากนะครับ เลขโค้ดเบอร์หกสี่นะพี่นะรายการนี้ขอเป็นไปพี่น้องนะครับนะ ขอเป็นไปพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่นะถูกมากพี่สามร้อยบาทนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารฝังตะกรุดเงินพี่นี่ตรงเนี้ยตรงสบายนี่พี่หรือตรงจีวรนะครับนะเป็นตะกรุดเงินนะพี่ชายนะฮะนี่ฮะ ตะกรุดเงินนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ นะครับรายการนี้เป็นไปพี่น้องที่สามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะฮะสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับนะว่าชุดบนเนี่ยครับชุดบนนี้ยกคู่นะครับนะยกคู่แบ่งปันนะครับนะที่ได้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะถูกนี้ไม่ได้พี่นะครับนะครับเพราะสวยจริงพี่เหรียญสวยจริงนะครับนะได้มาแพงอยู่นะครับแต่คัดนะเลขสวยๆเลขอ่าเนื้อที่สวยมาให้นะครับนะพี่นี่มาดูกันต่อพิชารายการนี้ครับรายการมหาชนวนนะครับหน้ากากชุบหน้าครับหน้ากากชุบหน้าพี่เลขค้นเบอร์สองเจ็ดรวมกันที่เก้าพี่เลขค้นเบอร์สองเจ็ดรวมกันที่เก้าพี่นี้สามร้อยบาทนะครับยกคู่ห้าร้อยห้าสิบพี่นะครับมาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับขอบชุบทองหน้ากากชุบทองพี่โอ้โห นี่พี่ดูขอบนี้ฮะ ขอบชุบทองนะพี่นี่ฮะ ความสวยพี่โอ้โหแบบบอกเลยว่านะฮะวัดนะฮะจะสร้างใส่ใจมากนะครับ นี่ครับเนื้ออัปปาก้านะชุบทองขอบชุบทองด้วยพี่ นี่พี่ดูฐานหน้ากากนี่ ผมว่าสวยมากนะครับในรายการนี้สวยจริงๆครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับผมขอนะฮะสามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับนะยกคู่ห้าร้อยห้าสิบนะพี่นะฮะมาลุยกันต่อครับองค์ที่ห้าพี่ชายองค์ที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าด้วยโอ้โห องค์ที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าพี่นะฮะต่อโค้ดจีนนะครับหน้ากากเงินหน้ากากชุบบูนะครับนะหน้ากากชุบบูโรเดียมนะครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าพี่รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่ห้านะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกพี่โอ้โหโคตรสวยนะครับลงยาเต็มสูบนะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาราชสีนี่ครับโอ้โห ลงยายังสวยนะพี่จ๋านี่ฮะ รุ่นนี้สวยจริงนะครับนี่สวยจริง อยากให้เก็บนะพี่เก็บได้เก็บนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะสวยจริงนะครับเหรียญนี้นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าพี่ชายนะฮะลงยาเต็มสูบนะฮะลงยาขอบนะลงยาเต็มเหรียญนะพี่ชายลงยาเต็มเหรียญนะครับนะผมบอกเลยนะเก็บนะครับรายการที่สวยมากนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับ นะฮะองค์ที่ไหนสี่ร้อยบาทนะครับยกคู่ผมลดให้เจ็ดร้อยนะครับนะยกคู่เจ็ดร้อยนะครับนะพิเศษจริงๆพี่นะครับรายการนี้มาดูกันต่อพี่ชายนะครับเนี่ยเป็นรายการเดียวกันพี่แต่เป็นเลขโค้ดเบอร์สามสามครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์สามสามด้วยพี่เลขเปิ้ลนะฮะรายการที่สี่ร้อยบาทนะครับยกคู่ อ่ายกคู่ผมได้เจ็ดร้อยนะครับยกคู่ผมพิเศษได้แค่เจ็ดร้อยพี่นะฮะ นะฮะมามาแพงจริงพี่นะครับเพราะเหรียญสวยพี่คนนิยมมากตอนนี้นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องครับนะรุ่นนี้นะฮะลืมแจ้งชื่อรุ่นเลยครับรุ่นนี้ชื่ออ่าเหรียญเปิดโลกนะครับสำเร็จร่ำรวยเงินทองนะครับนะสำเร็จร่ำรวยเงินทองไม่ใช่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์สามสามนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเป็นเนื้อทองดอกบวบนะครับโอ้โห เนื้อทองดอกบวบพี่ลงยาแดงรัศมีส้มนะขอบเขียวพี่ โอ้โหรายการที่สวยมากนะครับรายการที่สวยจริงๆนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะผมขอแบ่งปันพี่น้องพี่นะฮะ เนื้อทองดอกบวบนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องแค่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับนี่ สี่ร้อยบาทนะครับคู่เจ็ดร้อยนะครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายกันรายการต่อไปนะครับรายการที่ เก้าครับรายการที่เก้าพี่นะเลขค้นเบอร์สี่ห้าพี่เลขค้นเบอร์สี่ห้าพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าพี่นี่ฮะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะ นะครับชอบถูกใจองค์ไหนพี่จะคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวลดให้ไม่เป็นไรพี่ลดได้ทุกองค์นะพี่นะฮะแต่ผมแค่พูดให้ให้มันดูง่ายๆเฉยๆครับนะแต่พี่จะเอาองค์ไหนคู่ไหนพี่บอกเลยนะครับเดี๋ยวผมลดให้ไม่ขาดทุนจัดให้พี่นะครับนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นเนื้อ สองเค ครับหรือเรียกว่าสองกษัตริย์ครับเงินทองพี่นี่จะสร้างเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองค์พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าพี่เก้าหลังด้วยสวยๆกันหน้ากันหลังนะฮะ นี่ครับ โอ้โหคนชุบสวยมากเก่งมากนะครับรายการนี้คือเนื้อ สองเค นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับนะ มากันต่อกันต่อพี่ชายครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองหน้าครับสามกษัตริย์เงินทองหน้าพี่เลขคนเบอร์สองเก้าพี่เลขคนเบอร์สองเก้าพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบแบ่งปันพี่น้องสี่ร้อยสิบโคตรถูกพี่ผมแบ่งเงินโคตรถูกแล้วพี่นะแบ่งปันเนาะแบ่งปันให้พี่น้องกันนะแบ่งแบ่งกันไปพี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สวยมากนะครับสวยมากอยากเก็บให้เก็บได้รีบเก็บพี่นะครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นแบล็คทองนะครับรายการที่สองเป็นแบล็คโกนะครับแบล็คทองนี่เดี๋ยวแบล็คโกนะครับ หรือเรียกเนี่ยเรียก super black เลข code number นะครับห้าแปดนี่เลข code number ห้าแปดพี่สวยเลยครับนะงานชุบไม่มีเลอะไม่มีกันเลยพี่นะสวยจริงๆพี่รายการแบล็คทองนะแบ่งปันน้องสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทยกคู่แปดร้อยพี่นะครับยกคู่แปดร้อยบาทนะครับนี่ฮะไม้องค์พี่นะเลข code number ห้าแปดนะครับแบล็คทองเหมือนกันพี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่เลข code number หนึ่งหนึ่งแปดนะครับรายการไหนสี่ร้อยห้าสิบก็พี่ยกมาคู่กันได้นะครับยกมาคู่ได้อย่างเงี้ยแปดร้อยบาทโอ้โห คือคือพี่วางคู่กันโคตรสวยพี่นะสวยจริงนะครับนะ นะหรือพี่เอาไหนมาคู่ไหนพี่บอกผมนะฮะเดี๋ยวผมพิเศษให้นะครับ เราไปกันต่อพี่ชายครับ รายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับนะเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งนะครับเนื้ออาบทองโอ้โห อาบทองลงยาไล่เฉดพี่อาบทองลงยาไล่เฉดพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งนะครับเนื้ออาบทองพี่โอ้โหยังสวยรายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้นะพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าพี่ รายการที่ห้าเป็นเนื้ออาบทองลงยาไล่เฉดสีนะฮะรัศมีม่วงนะครับเลขโค้ดเบอร์สองห้าพี่เลขโค้ดเบอร์สองห้าพี่โอ้โห สวยจริงพี่นะครับสวยจริงๆนะพี่นะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่แบ่งไปพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสวยจริงพี่ นะครับ อยากจะถอดให้ส่องเลยพี่อยากจะถอดให้ส่องจริงๆพี่นะครับว่าสวยจริงๆนะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่นะสองห้านะครับนะ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ สิบหกครับนะรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองแปดนี่นะเก็บได้เก็บนะพี่นะครับเก็บได้เก็บนะครับเลขโค้ดหนึ่งสองแปดนะครับรายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ รายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะสวยจริงพี่นะเอามาให้ลูกหลานนะพกพาติดกระเป๋าได้นะผมบอกเลยว่านะดีพี่นะหลวงพ่อสำเร็จนะครับนะใครผ่านไปก็ไปแวะกราบไหว้หลวงปู่กันได้นะครับนะผมบอกเลย นะครับนะ สวยมากนะครับนะหลวงพ่อสำเร็จนะฮะ นี่ฮะ สวยๆนะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับนี่ผมมาทวนให้เลยครับนะนี่รายการที่หนึ่งนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่สองครับ รายการที่สามครับ รายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าครับ รายการที่หกครับนี่ครับผมมีเขียนในโค้ดบอกนี้นะพี่นะ รายการที่เจ็ดครับ รายการที่แปดครับพี่ชาย รายการที่เก้าครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามครับพี่ชาย รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบหกครับนี่ฮะวันนี้เรามีแบ่งปันประมาณนี้นะครับนะสิบหกรายการพี่ชายถ้าพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ ขอให้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาทุกคน ขอให้เฮงรวยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่